สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาเจอกับผมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาเช็คเงินเกษตรกรนะครับเงินเยียวยาเกษตรกรกันนะครับสามารถเช็คได้ทั้งมือถือนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรทุกอย่างนะครับที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนมาที่เว็บสิทธิเยียวยาเกษตรกร .com นะครับพิมพ์ตามนี้ลงไปเลยนะครับทุกคน Enter ปั๊บพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กด Enter เข้ามานะครับมันก็จะขึ้นให้เราตรวจสอบสิทธิรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับตรงนี้นะครับที่ได้รับจากผลกระทบโควิด 2019 นะครับตรงนี้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่านลงไปนะครับนะกรอกลงไปเลยครับ13 หลักนะฮะ กรอกบัตรประชาชนเสร็จนะครับทุกคนคลิกตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะขึ้นหมายเลขบัตรประชาชนของท่านขึ้นมานะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับเป็นของท่านไหมนะครับสถานะนะครับสถานะมันจะขึ้นแจ้งสถานะต่างๆมากมายนะครับถ้าขึ้นสถานะบอกว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรแบบนี้ก็ถือว่าท่านได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรแน่นอนแล้วนะครับแต่ก็คือรอแค่เวลาที่เขาจะโอนมานะครับซึ่งเขาจะโอนไม่เกินวันที่29 พฤษภาคมนี้นะครับเขาจะทำให้เสร็จก่อนวันที่29นะวันนี้ผมทำคลิปวันที่25นะครับ26 27 28 29นะครับเขาจะทยอยโอนทุกวันอยู่แล้วนะฮะส่วนใครที่สถานะขึ้นนอกเหนือจากนี้นะครับไม่ได้รับสิทธิ์เพราะอะไรเขาจะแจ้งให้เรานะครับทุกอย่างว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้รับสิทธิ์หรืออะไรนะครับเขาจะแจ้งนะครับส่วนเมื่อเราไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าเราอยากอุทธรณ์นะครับเราสามารถไปอุทธรณ์ได้ที่สำนักงานธ.ก.ส.ที่ท่านเปิดบัญชีนะครับสามารถไปอุทธรณ์ได้ที่ตรงนั้นนะครับสามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอุทธรณ์นะครับตั้งแต่วันนี้วันที่25เป็นต้นไปนะครับส่วนใครที่สถานะนะครับได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับแล้วอยากรู้ว่าเงินของเราจะเข้าวันไหนตอนไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเช็คต่อเลยนะครับก็ให้ทุกท่านเข้ามาที่เว็บนะครับเว็บนี้นะครับเยียวยาเกษตรกร .com นะครับหรือภาษาอังกฤษก็ตามนี้นะครับนะ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ agri.baac.or.th นะครับนะหรือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับลงไป แล้วท่านคลิกลงมาข้างล่างนะครับมันจะมี2เมนูใช่ไหมครับเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินโอนแล้วก็ตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับ ตอนนี้เราจะตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับก็ให้เราคลิกที่เมนูตรวจสอบผลการโอนเงินตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บจะเจอให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปครับเหมือนเดิมนะครับ นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็รหัสหมายเลขที่เรามองเห็นนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเมื่อกี้นะครับของเกษตรกรท่านหนึ่งลงไปนะครับ นะฮะเพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับกรอกเสร็จนะครับก็ใส่รหัสความปลอดภัยลงไปนะครับหมายเลขที่ท่านมองเห็นบนจอโทรศัพท์หรือจอทีวีหรือจอโน้ตบุ๊กของท่านนะครับซึ่งจะไม่ตรงกับของผมนะครับ ขอลงไปครับเสร็จเรียบร้อยกดตรวจสอบครับตรงนี้ฮะปุ่มสีเขียวเนี่ยครับ คลิกตรวจสอบเลยนะครับของเกษตรกรท่านนี้นะครับขึ้นคำว่าณวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 นะครับซึ่งวันนี้เป็นการตรวจสอบวันนี้นะครับอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบนะครับตรงนี้เกษตรกรท่านนี้ก็คือแค่รอนะครับรอให้เขาทำการโอนเงินให้นะครับซึ่งจะไม่เกินวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะฮะก็คือวันที่ 25 26 27 28 29 เนี่ยนะครับเขาก็ทยอยโอนอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่ามันจะเข้าวันไหนนั่นเองนะครับส่วนถ้าหลังจากวันที่ 29 แล้วเงินไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ว่าเราต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับส่วนใครที่ขึ้นสถานะนอกเหนือจากนี้นะครับอย่างเช่นบัญชีธนาคารไม่ตรงบัญชีไม่ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ท่านไปแก้ไขบัญชีธนาคารซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำนะครับว่าเราจะแก้ไขบัญชีธนาคารอย่างไรก็ให้เรามาที่เว็บเยียวยาเกษตรกร .com เหมือนเดิมครับนี่ครับเว็บนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมี2เมนูใช่ไหมเมื่อกี้เราเข้าเมนูนี้นะครับนะฮะตรวจสอบการโอนเงินแต่ว่าเมื่อเราไปตรวจสอบแล้วเมื่อกี้นะครับมันบอกว่าธนาคารเรามีปัญหาหมายเลขอะไรต่างๆนานาสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีธนาคารนะครับ ให้ท่านมาเข้าที่เมนูนี้นะครับเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับเพื่อให้เราแจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารใหม่นะครับคลิกที่ข้าพเจ้ายอมรับนะครับเงื่อนไขแล้วกดถัดไปนะครับตรงนี้ก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่านลงไปนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่หมายเลขรหัสความปลอดภัยเหมือนเดิมครับนะฮะหมายเลขตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะฮะก็เอาที่ท่านมองเห็นแล้วก็กรอกลงไปนะครับถ้าท่านมองไม่ชัดตรงนี้ ให้กดขอรหัสใหม่ตรงนี้นะครับนะฮะมันจะเปลี่ยนรหัสหมายเลขตรงนี้ให้ใหม่นะครับแล้วกดถัดไปตรงนี้มันแจ้งขึ้นว่าท่านได้แจ้งช่องทางการรับเงินโอนแล้วแสดงว่าเกษตรกรท่านนี้ก็คือทำการแจ้งข้อมูลการรับเงินโอนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนของใครที่ธนาคารผิดนะครับมันจะให้เราเข้าไปแก้ไขนะครับบัญชีธนาคารนะครับบัญชีธนาคารอะไรหมายเลขอะไรก็ให้ท่านทำการแก้ไขบัญชีธนาคารของท่านใหม่นะครับซึ่งผมแนะนำว่าการที่เราจะแจ้งบัญชีธนาคารใหม่นะครับให้ท่านตรวจสอบหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านว่ายังใช้งานได้ไหมลองไปปรับสมุดดูลองไปโอนเงินเข้าฝากเงินเข้าฝากเงินออกดูว่ามันยังใช้งานได้ไหมนะครับถ้ายังใช้งานได้ก็เอามากรอกข้อมูลใหม่ได้นะครับแต่ถ้ายังใช้งานไม่ได้ก็แนะนำให้ท่านนะครับเอาสมุดบัญชีที่สามารถใช้งานได้ครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนก็สามารถกรอกได้นะครับแต่ขอเป็นสมุดบัญชีที่ใช้งานได้นะครับนะฮะมากรอกนะครับไม่งั้นท่านจะมีปัญหาเรื่องธนาคารเหมือนเดิมนะฮะพยายามแก้ไขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยมาแจ้งการเปลี่ยนแปลงหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ